สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบแปด เสาร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ตลาดนัดโคกระบือ หนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เบิ่งกันนะพ่อพันธุ์มานี่ พ่อพันธุ์มานี่ ถ้ายืนก็ดีดูดีอยู่นี่ บามัน พ่อพันธุ์มาครับ พ่อพันธุ์ใหญ่ด้วยนะโอ้ยร้อยหกสิบบวกอยู่เดิน อยากจะบาทนะครับแบบนี้ ห้าหมื่นห้าพันนะครับเบิ่ง ไข่ไงหางเกือบลากดินนะครับ เบิ่งถ้ายืนเบิ่งบ่เคยได้ปานใดนะครับเพราะว่า โคนมันลึก นะครับ ขี้ตมมันลึกนะครับ ครับเบิ่งนะเบิ่ง คุณนะครับ ผู้หางใหญ่นะครับคุณนะครับเอาเบิ่งนะครับ นะครับสีเข้มๆนะครับ ครับ ร้อยหก เวียดให้หลักสอง เศร้าสอง หมื่นสามพันห้าร้อย ห้าห้าหมื่น
ห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นห้าสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
สามหนึ่งเก้าหก
สามหนึ่งเก้าหกนะครับมาได้ใส่นะครับ
จตุครับ
จตุรพักษ์พิมานนะครับเอางัวใหญ่นะครับ ครับงัวใหญ่งัวใหญ่นะครับ นะครับงัวใหญ่งัวใหญ่ เอาในห่างเวียดกำลังให้ราคาอยู่ สาวสอง
มันกับพ่อเอาแห้งตัวใหญ่หนึ่ง
ใหญ่กับแพง
เนื้อได้สี่หมื่น
คุณนะ
เออ
อืม
ชั่งก่อนชั่งกิโลก่อน
อืม
เอาโทรศัพท์ชั่งก่อนเลย
เออนะครับ โอ้ครับ
เอาโทรศัพท์หายบ่
อืม
ให้เท่าไหร่สุดๆเลย สุดๆมา
อืมคุณนะครับ สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ นะครับ
น้อยก็ราคามันก็
เวียดนามให้เศร้าสามเศร้าสองเศร้าสามนะครับ เมื่อวานเมื่อวานใส่หนียังขายได้ขายเศร้าหาเศร้าหกเลยนะครับ นะครับ ใส่ไงเหมือนเวียดนามก็สื่ออ่อนนะครับ
ให้เท่าไหร่
เอาตัวนั้นให้สิบสี่นะครับ ตัวนั้นให้สิบสี่ตัวนี้ให้ เศร้าสามนะครับนะครับ ใส่อ้วนใส่หนาๆนะครับ
กว่าจะได้ตังค์หมดไปสี่ร้อย
เออ ขายเวียดนามรอถารอเอาเงิน
รู้ว่าทำไมไม่เอา
อืม ได้ได้ได้กันหลายไปไหนครับตัวนั้น นะสิบสองเอ้ยเศร้า เศร้าสองนะครับ ครับ ครับได้กันแล้วนะครับ ครับสาวสองสาวสองโอ้ได้ขายดีอยู่นะครับตัวนั้นนะครับ ครับ ครับ เบิ่งตัวมันสิผูกตัวใดนะครับ โอ้นะครับ โอ้โหโอ้โห ว่ามันดิ้นเทิงขี้ตมเทิงโอ้มื้อนี้นะครับ ยากนะครับขายยากนะครับมื้อนี้นะครับเทิงขี้ตมเทิงเทิงต้องหลบงัวนะครับ นะครับ เทิงขี้ตมเทิงหลบงัวนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นสิคล้องนะ นะครับเพิ่นเอา cable tie คล้องตัวใดนะครับ โอ้เพิ่นต่อกันอยู่นะครับ มื้อนี้บรรยากาศนะครับ อืมนี่นะครับ สองหมื่นสองนะครับไปเวียดนามนะครับนี่สองหมื่นสองนะครับ สองหมื่นสองไปเวียดนามนะครับ ครับ ไปมื้อนี้โอ้มื้อนี้ขี้ตมก็หลายนะครับยากยากมื้อนี้นะครับ โดยรวมแล้วเป็นร้อยเนื้อนะครับงัวงามงามงัว ครับงัวงาม งัวร้อยเลี้ยงบ่ค่อยมีนะครับ ครับงัวเลี้ยงบ่ค่อยมีนะครับ มีแต่รอยเนื้อมีแต่รอยเนื้อ ครับ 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 ชาโลเล่ใหญ่ๆได้ขายออกนะครับคอกบีนะครับ คอกบีเวียดนามนะครับ ครับเวียดนามก็ยังซื้อชาโลเล่ดีอยู่นะครับ ครับ บักเล่ผู้ใหญ่ๆสูงร้อยสี่สิบห้าวันนี้นะครับได้ขายอยู่นะครับ ครับ เวียดนามยังซื้ออยู่นะครับนะครับ เวียดนามซื้อชาโลเล่นะครับ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
ผู้นั้นก็ทุนให้ไปแล้วนั่นก่อน
ครับใส่น้อยๆร้อยยี่สิบห้าบวกครับหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับวันนี้นะครับราคาเปิดนะครับ นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ อ่ะ ในห่างให้ เก้าพันส่วน ครับ อืมครับให้กันเก้าพันนะครับเปิดมาหมื่นสองหมื่นหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับต่อลงมาเหลือเก้าพัน อืมว่าให้ว่าให้ อืม อืมอืม นี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับใส่นี่ ใส่ร้อยยี่สิบห้าบวกนะมือนี้นะครับ ครับนี่นี่ห่างให้เก้าพัน นี่ห่างให้เก้าพันนะครับ บรรยากาศมันนี่ก็เรื่อยๆเอื่อยๆนะครับนะครับ พ่อค้าแม่ค้าผู้ชมกับพ่อมีอยู่นะครับ ในหอยในห่างหลายอยู่นะครับมันนี้นะครับ อ๋อนั่นในห่างในห่างใหญ่ก็ซื้ออยู่นะครับ ซื้ออยู่นะครับ วันนี้ทีมเวียดนามก็ซื้อ อยู่นะครับ
Không, แบ่งกันละ แบ่งกันละสามสามเอ่อสามพันละ
สามพันแบ่งกัน
ห้าพันห้า ห้าพันห้า
หกพันนั่นราคาขายมันน่ะ
ห้าพันห้า
อ่า
ไปเลย
อืม อืม
เดี๋ยวต่อสามตัว
อืม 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 สี่หมื่นห้านะครับ สองตัว เจ็ดตัวครับ
สาม
สามนี่นะครับ
แปดหมื่นก็บ่ฮอด
นะครับ ได้นี่สามตัวนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ โอ้นะครับ สี่สิบหก นะครับ มาถึงนะครับ นะครับร้อยใหญ่ๆนะครับ สามตัวนะครับเมานะ เออนะครับ อ่า เดี๋ยวขาย นะครับสามตัวมาถึงแปดนะ ตัวละสองหมื่นหน่อยๆนะครับตัวละสองหมื่นหน่อยๆนะครับไซส์ร้อย สี่สิบห้าบวกอ้วนๆนะครับมันนี้นะครับ นะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกอ้วนๆนะครับ เป็นได้กันสามหมื่นครับในหางเวียดนามนะครับนะครับ ไอ นะครับบ่ถึงแปดหมื่น นะครับตัวละสองตัวนะครับ วันนี้นะครับ ร้อยใหญ่ก็ได้ขายอยู่นะครับมื้อนี้นะครับร้อยใหญ่ได้ขายอยู่แต่ว่าราคาอยากอ่อนนะครับร้อยเนื้อร้อยใหญ่อ่อนนะครับ ครับเมื่อวานเมื่อวานใส่นี่ยังได้ขายเศร้าหาอยู่นะครับมื้อนี้นะครับ ครับ ครับมื้อนี้เศร้าสองเศร้าสามนะครับนะครับ ครับ ครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ นี่ไง ครับ สามตัว